สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บึงพระรามสองกันนะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากสาย touring มาเป็นสายอ้อมทุ่นหนึ่งวันนะครับ เหตุผลเพราะว่าวันนี้เราเจอเรือไทยทำนะครับ ผลิตโดยคนไทยโดยค่าย Freedom Racing รอบนี้นะครับเขาผลิตมาล็อตแรกนะครับ ผลิตมาทั้งหมด แปด ลำ เฉลี่ยลำประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท นี่เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เขาบอกว่า ลำนี้เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยเป็น custom สมมุติว่าเราอยากได้ sponson อย่างงู้นอยากได้เครื่องแบบนี้เราสั่งได้ทุกอย่างคือเป็น custom ตามที่เราอยากได้เลยนะครับ เขาจะผลิตให้เราโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่หนึ่งสกลกันนะครับ พี่หนึ่งสกลจะเป็นแชมป์โลกนะครับจะวันนี้จะมาลองขับให้ดูแล้วก็มาให้ความรู้แนะนำคร่าวๆเบื้องต้นว่า เรือลำนี้มันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวให้พี่เติ้งไปสัมภาษณ์พี่หนึ่งสกลกันครับผม
พี่หนึ่งครับ วันนี้พี่หนึ่งมีอะไรให้ผมดูครับ
วันนี้ จะมี JetSki แบรนด์ไทย ลำแรกของโลกนะฮะที่จะมาอยากให้คนไทยได้มีความภาคภูมิใจไปพร้อมๆกับผม นะครับเนี่ยนี่คือ JetSki รุ่นสปอร์ตนะฮะเป็นชื่อรุ่นว่า จี ที วัน นะฮะผลิตโดย Freedom Racing คือคุณโตนะหรือคุณนพดลทรัพย์หมื่นแสนนะฮะ ผลิตลำนี้ขึ้นมานะได้รับการรับรองจาก sanction จากระดับ ไอ เจ เอส บี เอ ระดับเอ่อ World Series ทั้งหมดนะฮะรับรองแล้วว่าลำนี้ได้ผ่านมาตรฐานของเรือที่จะใช้แข่งได้แต่วันนี้ก็เลย ชวนเติ้งมานะจะได้มาดูมาทดสอบดูกันว่า เรือไทย
เรือไทยมาตรฐานโลก
ขับขี่แบบไหนเออเรือไทยมาตรฐานโลกคุณภาพ แชมป์โลกตลอดเลยเรือนี้เคยเคยไปแข่งที่ World Final มาแล้ว
และเป็นระบบ High Performance ทุกอย่างจะเป็น
ใช่ครับ ต้อง
Top Quality
ต้องบอกก่อนเลยว่าเวอร์ชันแรกที่ Freedom Racing ผลิตมาเนี่ยเป็นเรือพรีเมียม ต้องบอกเลยครับเจาะกลุ่มตลาด racing โดยเฉพาะก่อนเลยนะอุปกรณ์ทุกอย่างนี้จะได้รับการผลิตจาก Freedom สร้างขึ้นมาเองหมดทุกชิ้นใส่แบรนด์ไทยทั้งหมดนะฮะแล้วก็คุณภาพนี่ระดับเกรด A เลย
อันนี้ยังไม่เคยลองขี่เลย
ผมผมครั้งแรกเลยนะฮะที่ ลำนี้ที่สำเร็จแล้วกำลังจะลงไปลองนี่วันนี้ครั้งแรกสำหรับผมแต่ก่อนถึงก่อนจะมาถึงตอนนี้ ก็มีช่างจากญี่ปุ่นนะคุณชูตะ เป็นช่างระดับโลกเขามาทดสอบมาแล้วก็มีนักแข่งไทยทั้งสุภัฒน์เศรษฐุระ
ครับ
ธีระอะไรหลายๆคนนะฮะ
ครับ
น้องนนท์เนี่ยแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดก็เข้ามาอยู่ในสังกัดทีม Freedom แล้วก็จะลง ใช้ชื่อทีม Freedom แข่งในเรือ จี ที วัน ของเราในสนาม King Cup นี้ด้วย
รวมถึงพี่หนึ่งเองก็จะลงจี
ผมเองด้วยผมส้มหล่น
ทีวันปีนี้ด้วย
ผมส้มหล่น
โอเค
นะผมได้มีโอกาสสัมผัส จี ที วัน และได้จะได้ลงไปขับขี่มันในการแข่งขัน King Cup สนามนี้ด้วยฮะ
โอเค งั้นทดลองเลยครับอยากรู้แล้วครับโอเคครับ
เดี๋ยวผมลองให้ดูได้ครับ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your
ลงมาทดสอบเรือนะวันนี้ จี ที วัน ฮะ โดยเติ้งโชว่าฮะ นี่ฮะ นี่ลายต่อไปฮะ เดี๋ยวจะลงไปลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
ครับ จี ที วัน
โอ้ดีครับสมราคาล้านห้าถือว่าถ้าเกิดใครอ้อมทุนนี่ก็ถือว่าดีมากเลยครับเพราะว่า แรงครับกดเป็นมากดเป็นมา
เราคุยกับอาจารย์เนี่ยครับพี่หนึ่งสกลครับ เป็นไงครับพี่หนึ่งวันนี้ทดลองขี่วันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ จี ที วัน ถ้าคนที่คิดจะซื้อมาแข่งผมว่าเหมาะสมนะครับลำหนึ่งก็สามารถแข่งได้หลายรุ่นด้วยมันมีทั้ง Sport จี พี มีทั้ง จี ที วัน One Make Race อะไรครับหนึ่งลำก็แข่งได้สองรุ่นกับกับราคาที่เสียไปต้องบอกนิดนึงนะฮะอันนี้มันเป็นเครื่องยนต์คาวาซากิ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะเป็นสี่จังหวะเรื่องความทนทานของเครื่องยนต์นี่เราหายห่วงอยู่แล้วนะฮะก็ ใครสนใจนะครับอยากจะมาลองขับมาสนใจจริงๆหรืออยากจะซื้อก็ติดต่อมาที่ Freedom Racing ได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมาเทรนให้มาสอนให้ครับใช้เงินอย่างนี้คุ้มค่าครับซื้อแล้วจบแข่งได้เลยครับ
จริงครับ เห็นด้วยผมเห็นเพื่อนผมที่เป็นนักแข่งเสียเงินไปเยอะมากแล้วไม่จบครับ ซื้อแบบนี้ดีกว่าทีเดียวจบครับ
Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life.